อ่าสวัสดีผมสวัสดีครับแม่นะครับตอนนี้อยู่กับรถถังของประเทศญี่ปุ่นกันเจแปน โอเคมานะครับผมผมก่อนเลยว่าถ้าผมพูดจาไม่รู้เรื่องนะก็ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าไอ้เหี้ยกูเหมือนคนเมานะครับยิ่งง่วงยิ่งเหมือนคนเมานะครับก็ยังงงเลยไอ้เหี้ยข้างหลังไอ้จะงอยข้างหลังเนี่ยไม่ทำเหี้ยนะครับผมแม่งไร้ประโยชน์ชิบหายอะปืนกลเหรอวะ เออไอ้เหี้ยเป็นปืนกลจริงๆด้วยว่ะคนเล่นอย่างน้อยอะคุณเพราะไอ้เหี้ยนี่เขามีญาติบนหัวนะครับน่าจะไม่ใช่สายฟรีอะแม่งประหลาดสัตว์นะครับทะเลทรายไอ้เหี้ยแม่งมีหญ้าบนหัวมองไงก็รู้ไอ้เหี้ยว่าเป็นศัตรูไอ้สัตว์ศัตรูไม่ได้โง่ เอ้ยเหี้ยกูยังไม่รู้เลยว่ากูต้องไปตรงเฮ้ยเหี้ยเพื่อนกูตายสัตว์ เหี้ยแล้วตายสองเลยนะครับเฮ้ยเหี้ยแม่งตายสามไอ้เหี้ยกูลงแป๊บไอ้เหี้ยถ้ามึงขึ้นไปมึงตายแน่ไอ้เหี้ยจะอยู่จนจบเกมไหมเนี่ยชิบหายนะครับผมอุ้ยไอ้หน้าเหี้ยน่ะมันยิงกูแม่งย้อยอ้าวไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โหช้าไอ้เหี้ยจังหวะนี้มาอีกหน่อยนิดนึงครับผมยิงเลยนะ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้สัตว์ไอ้จะงอยมาเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยนัดเดียวตายสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์นี่หาเรื่องกูนี่ไม่รู้จักจะหลังญี่ปุ่นซะแล้ว fire fire กูไม่มีหรอกไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ตายได้ไงวะเป็นห้าวไอ้เหี้ยไอ้แค่หมาไอ้สัตว์ อึ๊ ใจแมนวายเอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนกูก็ระเบิดเลยครับ กูรอพอกันแป๊บนึง นั่นแหละ คือมึงจะรอยิงใช่ไหมเฮ้ยหลังเข้าแล้วหลังเข้าแล้วเพื่อนกูเข้าแล้วเพื่อนกูเข้าแล้วกูเข้าเลยแล้วกัน โอเคเคลียร์แล้วเคลียร์อยู่ โอเค หัวดอ